สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำวิธีการเคลือบแก้วด้วย rockz 10H กราฟีนรุ่น V3 Ultimate จะเป็นรุ่นท็อปเลยนะครับ เป็นสารกราฟีนเข้มข้นขึ้นถึง 3 เท่าเลย เดี๋ยวขออัปเดตนะครับ ตอนนี้ทุกครั้งที่เรามีการสั่งซื้อน้ำยาหรือว่าเข้ารับบริการ จะต้องได้รับบัตรการันตีการ์ดหรือบัตรแข็งแบบนี้ ซึ่งจะมีเลข serial number สามารถสแกน QR code เพื่อตรวจสอบได้ว่าเป็นน้ำยาแท้หรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับ ไม่ว่าจะเข้าบริการหรือสั่งซื้อนะครับ ต้องตรวจสอบบัตรทุกครั้งเพื่อป้องกันการแอบอ้างว่าใช้น้ำยานั่นเองนะครับ โดยในคลิปนี้จะแนะนำอย่างละเอียดเลยตั้งแต่ขั้นตอนของการลูบดินน้ำมันลูบยังไงให้มีประสิทธิภาพ การขัดสีรถด้วยเครื่องขัดไร้สาย 3D รุ่นใหม่ XS Pro ขัดยังไงนะครับให้ผิวสีรถเนี่ยกลับมาสวยใสพร้อมก่อนที่เราจะเคลือบแก้วและสุดท้ายนะครับก็คือขั้นตอนของการเคลือบแก้วเทคนิคต่างๆนะครับรวมถึงเคลือบแก้วสามารถทำได้หลายรอบนะครับแล้วก็เคลือบได้ทุกวัสดุเลยไม่ว่าจะเป็นกระจกโคมไฟเคฟล่าหลังคาแก้วในคลิปนี้รวมไว้ให้ดูทั้งหมดแล้วนะครับท่านใดที่อยากจะข้ามไปดูขั้นตอนไหนก็สามารถกดตามสารบัญที่ทางร้านคั่นไว้ได้เลยนะครับ การเคลือบแก้วทุกครั้งนะครับเราจะต้องเตรียมผิวก่อนเคลือบแก้วไม่ว่าจะเป็นรถใหม่หรือรถเก่าก็ตาม ซึ่งการเตรียมผิวที่ง่ายที่สุดก็คือการลูบดินน้ำมัน ในคลิปนี้ตอนนี้นะครับเรากำลังลูบดินน้ำมันด้วยตัวดินน้ำมันแบบใหม่ ที่ชื่อว่า Nanonic Zero Clay ตัวนี้เป็นดินน้ำมันนำเข้าจากญี่ปุ่น เป็นนวัตกรรมที่จะไม่ต้องปั้นเป็นก้อนเหมือนสมัยก่อน หน้าที่ของดินน้ำมันก็คือการที่เขาเนี่ยเข้าไปดูดตัว contaminant หรือว่าสิ่งสกปรกที่ฝังอยู่ในชั้นสีนะครับเวลาที่เรามือลูบรถดูแล้วรู้สึกว่าผิวสากดินน้ำมันเนี่ยเขาจะไปลูบเอาสิ่งสกปรกต่างๆ ปรับผิวให้เรียบลื่นขึ้น แต่จะใช้ดินน้ำมันให้เห็นผลนะครับสำคัญเลยแนะนำให้ใช้กับตัวสเปรย์ Rock X Ceramic ตัวน้ำสีม่วงตัวนี้นะครับเขาจะช่วยไปเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานกับดินน้ำมันได้อย่างดีเยี่ยมเลย ถึงแม้จะเป็นรถใหม่แบบนี้นะครับก่อนเคลือบแก้วทุกครั้งก็แนะนำให้ลูบดินน้ำมัน ซึ่งเราสามารถลูบได้ทุกส่วนของรถเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสีรถกระจกโคมไฟแบบนี้นะครับเวลาลูบนะครับให้ลูบเป็นแนวขึ้นลงซ้ายขวาแบบนี้นะครับเพียงเท่านี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับดินน้ำมันนี่ถือว่าเป็นขั้นตอนที่ทำง่ายมากเลย หลังจากนั้นนะครับเราก็ใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์เช็ดคราบน้ำยาออกผ้าไมโครไฟเบอร์ที่ใช้จะเป็นของชายเมดรุ่น Hyper Micro ตัวนี้เช็ดคราบน้ำยาได้อย่างดีเลย หลังจากเช็ดคราบน้ำยาออกนะครับจะเห็นได้เลยว่าผิวรถเนี่ยสวยใสทันที แต่ที่สำคัญในขั้นตอนดินน้ำมันก็คือช่วยปรับผิวให้เรียบลื่นทันทีของทุกวัสดุเลยนะครับผิวไม่ว่าจะเป็นสีรถโคมไฟพลาสติกต่างๆเนี่ยก็จะมีความพร้อมก่อนที่เราจะเคลือบแก้วนั่นเอง นอกจากสีรถแล้วเนี่ยดินน้ำมันยังสามารถลูบบริเวณที่เป็นกระจกได้ด้วยนะครับผิวรถกระจกเนี่ยปกติใช้งานไปจะมีความสาก สามารถใช้ดินน้ำมันลูบกับสเปรย์ Rock X ง่ายๆแบบนี้นะครับจะช่วยปรับผิวกระจกให้เรียบลื่น แล้วก็พร้อมที่จะเคลือบแก้วนั่นเอง และก่อนที่เราจะเข้าสู่ขั้นตอนของการขัดสีรถนะครับ แนะนำให้มีการติดเทปเพื่อป้องกันชิ้นส่วนหลักๆ ก็คือชิ้นส่วนที่เป็นยางแล้วก็พลาสติก โดยเทปกาวที่เราใช้นะครับจะต้องเป็นเทปกาวที่ไม่ทิ้งคราบกาว อย่างในคลิปนี้เราใช้เป็นเทปกาวของ 3D รุ่นใหม่นะครับนำเข้าจากอเมริกาเลย ตัวนี้เวลาแปะไปนะครับ เราดึงออกเนี่ยจะไม่มีคราบกาวเลยทำให้เราจบงานได้ทันทีสำหรับชิ้นส่วนที่เราควรแปะเทปนะครับก็เป็นชิ้นส่วนที่เราคาดว่าเวลาขัดแล้วมีโอกาสที่จะไปโดน ก็ควรที่จะติดเทปป้องกันไว้ก่อนดีที่สุดนะครับ เข้าสู่ขั้นตอนของการขัดสีรถแล้วนะครับ ซึ่งในคันนี้นะครับเป็นรถใหม่เราจะใช้เครื่องขัด 3D รุ่น XS Pro นะครับ ตัวนี้สามารถขัดฟื้นฟูรถใหม่ได้นะครับ ใช้งานง่ายเป็นระบบ DA แล้วก็เป็นรุ่นที่เป็นไร้สายด้วย เราจะทำการขัดด้วยฟองน้ำ Black Diamond ของ Shine Made ที่เป็นสีเหลืองนะครับ เดี๋ยวให้ดูการทำงานของระบบตัวนี้นะครับ DA ก็คือเป็นระบบหมุนส่าย การทำงานแบบนี้ทำให้ผู้ใช้งานหรือผู้ขัดเนี่ยทำงานง่ายแล้วก็ปลอดภัยไม่ต้องกลัวสีหลุดสีไหม้เลย ตัวเครื่อง 3DXS Pro รุ่นนี้นะครับเป็นแบรนด์จากอเมริกาก็รับประกันศูนย์ไทย 1 ปีเต็ม ปรับรอบได้ 6 ระดับ เป็นแบบไร้สายนะครับ มาพร้อมแบตเตอรี่ลิเธียม แนะนำสำหรับมือใหม่ใครที่อยากจะมีเครื่องขัดไว้ขัดฟื้นฟูสภาพสีรถง่ายๆ ใช้เองได้ที่บ้านก็แนะนำเครื่องขัดรุ่นนี้เลยนะครับ เข้าสู่ขั้นตอนของการขัดสีรถแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกัน เราบีบน้ำยาประมาณ 4-5 เม็ดถั่วลงบนฟองน้ำ หลังจากนั้นเนี่ยก็สแตมป์น้ำยาลงไปบนสีรถแบบนี้ให้ทั่วพื้นผิวที่เราต้องการทำการขัดนะครับ วัตถุประสงค์ที่เราต้องสแตมป์น้ำยาแบบนี้ก่อน เพื่อที่ว่าเวลาที่เราเปิดเครื่องเนี่ยน้ำยาจะได้ไม่ splash หรือว่ากระเด็นนะครับ ตัวน้ำยา TD Speed เนี่ยบีบแค่ 4-5 เม็ดถั่วเนี่ยสามารถขัดได้ครึ่งฝากระโปรงรถแล้วนะฮะ หลังจากนั้นปรับรอบไปที่เบอร์1ถึง2นะครับ แล้วก็เริ่มเปิดเครื่อง เราสามารถปั่นเคลือบให้ทั่วพื้นผิวของบริเวณที่เราต้องทำการขัดนะครับ เหมือนเป็นการ set area ก่อน แบบเร็วๆได้ก่อนเลยนะครับ รอบหนึ่งลักษณะเป็นแนวขึ้นลงแบบนี้นะครับ ซึ่งการขัดด้วยระบบ DA เนี่ยไม่ fix หรือว่าไม่ซีเรียสเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวเลย หลังจากนั้นนะครับ หลังจากที่น้ำยาเนี่ยเคลือบทั่วบริเวณแล้วนะครับ เราจะเริ่มทำการขัด โดยปรับรอบไปที่ประมาณเบอร์ 4-5 นะครับ แล้วก็ปั่นเครื่องไปช้าๆนะครับ ระบบ DA เนี่ยเขาจะทำหน้าที่ขัดของเขาเองเลยนะครับ ไม่ต้องกังวลเลย ขัดแช่ได้ ขัดช้าได้นะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ แล้วก็ตัวหัวฟองน้ำเนี่ยเขาจะ ปั่นเอาคราบไคลนะครับ รอยขนแมวบางๆออกทันทีนะครับ แล้วก็ปลอดภัยกับสีรถมาก หลายคนนะครับถามเข้ามาว่าการขัดแบบนี้จะทำให้สีหลุดสีบางไหมนะครับ ต้องบอกว่าไม่เป็นอันตรายกับสีรถแน่นอนนะครับ มีแต่ผลดีนะครับ การขัดด้วยระบบ DA แบบนี้นะครับ จะช่วยทำให้ผิวสีรถนะครับ สวยใสขึ้นนะครับ ตามวัตถุประสงค์ที่เราต้องการทำการขัดเลยคือ เราต้องการเตรียมผิวสีรถแลกเกอร์ของเราให้วาวสวยที่สุดก่อนที่เราจะเคลือบแก้วนั่นเองนะครับ โดยหลักการขัดสำคัญนะครับ ว่าสวยไม่สวยเนี่ยจะขึ้นอยู่กับ 3 อย่างนะครับ ที่จะพูดทุกคลิปเลยก็คือ 1 ก็คือกำลังรอบเครื่องขัด 2 ก็คือตัววัสดุขัดที่เลือกใช้ แล้วก็ 3 ก็คือตัวน้ำยานั่นเอง อย่างตอนนี้ที่เราขัดอยู่นะครับ เป็นระบบ DA นะครับกำลังขัดตัวนี้เนี่ยก็เหมาะกับการขัดสำหรับรถใหม่เลย ก็คือเป็นรถที่ไม่ได้มีริ้วรอยอะไรนะครับ อาจจะมีแค่คราบไคลคราบฝังแน่นต่างๆนะครับ ซึ่งเราจะดึงความวาวความสวยของเมทัลลิกออกมาให้ได้มากที่สุดนะครับ ตัวฟองน้ำที่เราเลือกใช้ก็คือสีเหลืองของไทเมดซึ่งตัวนี้เป็นความหยาบระดับกลางนะครับ ขัดเอาริ้วรอยคราบไคลออกต่างๆ ได้ดีเยี่ยมเลย และสุดท้ายนะครับก็คือตัวน้ำยาที่เราใช้ในคลิปนี้เป็นตัว TD Speed TD Speed เป็นน้ำยาที่นำเข้าจากอเมริกาของ 3D นะครับ เป็นรุ่นท็อปๆเลย คือสามารถดึงเอาความวาวของตัวแลกเกอร์ออกมาได้อย่างดีเยี่ยมเลย สังเกตเป็นนวัตกรรมปลอดฝุ่นด้วยเวลาขัดแล้วเนี่ยจะไม่มีเม็ดฝุ่นออกมาเลยแม้แต่นิดเดียวทำให้เราจบงานเคลือบแก้วได้ทันทีนะครับ ตัวเครื่อง TDXS Pro ขอพูดนิดนึง ในคลิปนี้เนี่ยได้มารีโอกาสรีวิวด้วย คือตัวเครื่องเนี่ยใช้งานได้อย่างดีเลยนะครับ น้ำหนักเบา เสียงเงียบ ใครที่ไม่เคยขัดมาก่อนเนี่ยแล้วอยากจะลองขัดนะครับ แนะนำว่าตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นที่ดีมาก แล้วก็เป็นแบบไร้สายด้วยนะครับ แบตเตอรี่ที่เขาให้มาเป็นแบตเตอรี่รุ่นใหม่ด้วยมีสถานะแบตบอกนะครับ แล้วก็ body มาแบบใหม่เลยคล่องตัวจะใช้มือเดียว 2 มือ ก็สามารถใช้งานได้อย่างดีเยี่ยมเลย เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็เช็ดคราบน้ำยาออก จะเห็นได้เลยว่าตัวสีรถเนี่ยตอนนี้แววใสสวยมากๆนะครับ รอยขนแมวคราบไคลต่างๆเนี่ยไม่หลงเหลือแล้วนะครับ TD Speed เป็นน้ำยาที่ช่วยดึงความวาวของสีรถได้อย่างดีมากเลยนะครับ ให้ความวาวแบบนี้เลยทำงานง่ายใช้ง่าย เช็ดง่าย ไม่มีเม็ดฝุ่น สังเกตได้เลยว่าทุกคลิปของโอซาก้านะครับ เราจะจบงานด้วย TD Speed เพราะว่าเป็นน้ำยาระดับโลกที่สามารถให้ผลงานระดับ show car แบบนี้เลย ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของน้ำยาขัด TD Speed นั่นเอง ถ้าเราใช้ไฟ 200 3D เช็คอีกรอบหนึ่งนะครับ รอยขนแมวต่างๆ ไม่หลงเหลือเลยแม้แต่นิดเดียว ตัวแลกเกอร์เนี่ยเขาจะเงาวาวเยิ้มสวยแบบนี้เลยนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าเรามีน้ำยาขัดที่ดี มีเครื่องที่ดีฟองน้ำที่ดีก็จะได้ผลงาน ที่ระดับ show car ที่เราเวลาเราเห็นแล้วเรารู้สึกว่า โอ้ ขัดยังไงถึงได้แบบนี้ ก็คือจะเป็นลักษณะนี้นั่นเองนะครับ ก่อนเข้าสู่ขั้นตอนเคลือบแก้ว ทุกครั้งแนะนำให้เคลียร์พื้นผิวก่อนที่เราจะเคลือบแก้วด้วยสเปรย์เตรียมผิวก่อนเคลือบแก้ว ซึ่งในคลิปนี้นะครับจะใช้เป็นตัว Pre-Glass ของ Nanonic เราสามารถใช้ได้ทั้งตัว Rock Prep หรือ Pre-Glass นะครับก็จะอยู่ในหมวดหมู่ของน้ำยาที่เอาไว้เช็ดเพื่อที่จะขจัดคราบแว็กตกค้างหรือว่าคราบมันต่างๆนะครับ ให้ผิวสีรถเนี่ยมีความใสสวยก่อนที่เราจะเคลือบแก้ว มั่นใจได้ว่าตัวที่เคลือบแก้วไปแล้วเนี่ยเคลือบแก้วเขาจะไปยึดเกาะเข้ากับตัวชั้นแลกเกอร์หรือสีรถได้ 100% นั่นเองนะครับ วิธีใช้งานง่ายๆ เราสเปรย์ตัวน้ำยาเตรียมผิวลงไป แล้วก็ใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์เช็ด จนขึ้นเงานะครับ แล้วก็ตัวน้ำยาของตัว P-Guard หรือว่า Rock Prep เนี่ยจริงๆใช้ง่ายแล้วก็ใช้ดีมาก เช็ดมาสีรถจะแววเลย แล้วก็สามารถเช็ดได้กับทุกวัสดุเลยไม่ว่าจะเป็นสีรถโคมไฟกระจกเคปล่าหลังคาแก้ว เราสามารถเช็ดได้ทั้งคันเตรียมผิวให้พร้อมก่อนเคลือบแก้วนั่นเองนะครับ มาถึงขั้นตอนการเคลือบแก้ว ซึ่งในคลิปนี้เราจะใช้เป็นน้ำยาตัวท็อป rockz 10H รุ่นใหม่นะครับ รุ่น V3 Ultimate ซึ่งเป็นสารกราฟีน เข้มข้นขึ้น 3 เท่า Rock นี่เขาจะมีตั้งแต่ V1 V2 V3 นี่จะเป็นตัวที่เข้มข้นที่สุดนะครับสำหรับวิธีใช้งานเราก็หยดน้ำยาลงบนฟองน้ำนะครับ ปกติในกล่องเขาจะมีตัวกระดาษนาโนกับฟองน้ำให้ด้วย หรือเราจะใช้เป็นตัว Applicator Pad 3D ตัวนี้นะครับ ก็สามารถลงน้ำยาได้อย่างดีเลย เขากักเก็บน้ำยาได้ดี วิธีการก็ทาไปบนสีรถเป็นแนวขึ้นลงแบบนี้นะครับ เวลาทาก็คือให้ overlap กัน แล้วก็ขวางขึ้นลงซ้ายขวาอีกรอบหนึ่งลักษณะคล้ายๆกับเป็นตารางหมากฮอสนะครับ เพื่อที่จะให้น้ำยาเคลือบแก้วเนี่ยเขาโดนทั่วทุกพื้นผิวของชั้นแลกเกอร์ เราแบ่งการทำเป็นส่วนๆนะครับ อย่างตอนนี้เราเคลือบครึ่งฝากระโปรงหน้านะครับ ก็จะเห็นได้ว่าช่างเขาเคลือบครบโดนทุกพื้นที่ของครึ่งฝากระโปรงนั่นเอง หลังจากเคลือบเสร็จนะครับ ก็ทิ้งให้น้ำยาเนี่ยเซ็ตตัวประมาณ 2-3 นาทีนะครับ วิธีสังเกตว่าเราเช็ดได้นะครับ ให้สังเกตว่าน้ำยาเมื่อโดนอากาศนะครับทำปฏิกิริยาแล้วเนี่ยเขาจะจับตัวคล้ายๆเป็นเม็ดเกลือ ก็ให้เราเริ่มเช็ดได้ประมาณ 2-3 นาที ตัวน้ำยาเนี่ยถ้าเช็ดในเวลานะครับเคลือบแก้ว rockz 10H จะเช็ดง่ายเลย เช็ดให้มาสม่ำเสมอขึ้นเป็นชั้นแก้วทันทีนะครับ เขาจะค่อยๆผลักออกมาเป็นชั้นแก้วกราฟีนที่มีความเงาความหนาแกร่งทันทีเลยสำหรับผ้าที่ใช้เช็ดเคลือบแก้วนะครับ ปกติในกล่องเขาก็จะมีมาให้ด้วย หรือว่าเราจะใช้ผ้าของชายเมทที่ใช้อยู่ตัวนี้ก็จะเป็นผ้าเช็ดเก็บน้ำยาโดยเฉพาะ ก็ใช้เช็ดเก็บคราบแว็กได้อย่างดีเลย หลังจากเช็ดคราบน้ำยาเสร็จนะครับ ทุกครั้งก็ให้สังเกตตรวจอีกรอบหนึ่งนะครับว่าไม่มีคราบหลงเหลืออยู่นะครับ ควรทำในที่แสงสว่างเพียงพอนะครับ หรือว่าถ้าเราทำในที่ร่มที่บ้านก็ขับรถออกมาด้านนอกบ้านแล้วก็ลองเช็คดูอีกทีหนึ่งหลังจากที่เคลือบเสร็จก่อนนะครับทางคันเราก็มาเช็คดูว่าตรงไหนยังเช็ดไม่หมดก็ให้เช็ดซ้ำอีกรอบหนึ่งก็ให้เราเคลือบแก้วทำลักษณะแบบนี้นะครับไปทีละชิ้นจนครบทั้งคัน แล้วก็หลาย ๆ ท่านมีคำถามว่าแล้วถ้าเราอยากจะเคลือบเพิ่มความหนาของชั้นแก้วทำได้ไหมคำตอบก็คือสามารถทำได้นะครับ อย่างในคลิปนี้เนี่ยเราตัดมาให้ดูนะครับว่าช่างเป็นการเคลือบแก้วรอบที่2แล้วนะครับ ตัว rockz 10H เนี่ยเขาจะเคลือบง่าย การเคลือบรอบที่ 2 ก็คือให้เราเคลือบรอบแรกให้เสร็จก่อนทั้งคันนะครับ ก็สามารถทำรอบที่ 2 ต่อได้เลย วิธีการก็คือให้เราทำเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็คือทาเคลือบแก้วนะครับ ทิ้งไว้ 2-3 นาที เราก็ใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์เช็ดออก rockz 10H เนี่ยข้อดีของเขาคือน้ำยาเขาจะพัฒนาสูตรมาให้ใช้ง่ายละ เราสามารถทาเคลือบได้ทั้งสีรถ กระจกเคฟล่าโคมไฟหลังคาแก้ว ล้อแม็กนะครับ อย่างช่างเนี่ยถ้าเขามีความชำนาญแล้วเนี่ยเขาจะทาเคลือบไปเลยทั้งชิ้นอย่างบริเวณข้างหน้าเนี่ยเขาจะทาเคลือบไปเลยนะครับ แล้วก็ 2 นาที 3 นาทีปุ๊บจับเวลาลักษณะน้ำยาให้สังเกตคล้ายๆจับเป็นเม็ดเหงื่อ เขาจะใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์เช็ดคราบน้ำยาออกนะครับ แต่มีเทคนิคนิดนึงถ้าเราเคลือบแก้วรอบที่2เนี่ยมันจะมีความหนาความเงามากๆเพิ่มขึ้นนะครับ ผ้าที่เราใช้เนี่ยแนะนำให้มีการเปลี่ยนผ้าใหม่ด้วย เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยน้ำยาก็จะค้างอยู่ในผ้าเวลาเช็ดเนี่ยจะทำให้รู้สึกว่าทำไมเช็ดแล้วเหมือนกับว่าเช็ดแล้วคราบน้ำยาไม่หมด แต่ว่าถ้าเรามีการเปลี่ยนผ้าใหม่ในรอบที่2ก็จะทำให้เราทำงานง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ อย่างตอนนี้เนี่ยช่างก็เคลือบเป็นรอบที่ 2 จะเห็นได้เลยว่าตัวชั้นแก้วกราฟีนเนี่ยเขาจะผลักออกมาเป็นเกาะแก่งหนาเงาสวยแบบนี้เลยนะครับสำหรับกระจกรถก็สามารถเคลือบแก้วกราฟีน rockz 10H ได้นะครับ วิธีก็เหมือนกับการเคลือบสีรถเลย ทาเป็นแนวขึ้นลงซ้ายขวานะครับทิ้งไว้ 2-3 นาทีแล้วก็ใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์เช็ดคราบน้ำยาออก ก็จะได้ชั้นฟิล์มแก้วกราฟีนนะครับ cover ปกป้องตัวกระจกไว้ด้วยเช่นกัน มาดูเคลือบแก้วตัวล้อแม็กกันบ้างนะครับ ล้อแม็กล้อลอยต่างๆ สามารถเคลือบ rockz 10H กราฟีนได้เลย วิธีการนะครับแนะนำถ้าใช้เป็น pad applicator ของ 3D แบบนี้ก็จะสามารถทาเข้ามุมโค้งเว้าต่างๆ ตามซอกได้อย่างดีเลยนะครับ ตัวเคลือบแก้ว rockz 10H เนี่ยเขาทำปฏิกิริยาได้กับทั้งผิวแลกเกอร์นะครับ ตัวล้อลอยนะครับ สามารถทาเข้าไปนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ให้เขาทำปฏิกิริยากับอากาศ 2-3 นาที หลังจากนั้นก็ใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์เช็ดคราบน้ำยาออกก็จะขึ้นเป็นผิวแก้วปกป้องล้อแม็กไว้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูชิ้นส่วนที่เป็น piano black หรือว่าเป็นเคฟล่ากันบ้างนะครับ อย่างสปอยเลอร์ตัวนี้ก็สามารถเคลือบให้เพิ่มความเงา แล้วก็เป็นชั้นแก้วปกป้องได้ เราสามารถ ทาเคลือบตัวน้ำยากราฟีน เราสามารถทาเคลือบตัวกราฟีน rockz 10H รุ่น V3 นี้ลงไปได้เลยนะครับ ตัวน้ำยา 1 ขวดนะครับ หลายคนถามว่าเคลือบรถได้ทั้งคันไหม ต้องตอบเลยว่า 1 ขวดเห็นเล็กแบบนี้นะครับ แต่ตัวน้ำยาเนี่ยเขาสามารถทาได้เป็นบริเวณเยอะเลย สามารถเคลือบรถทั้งคันรวมถึงสปอยเลอร์กระจกโลโก้ล้อแม็กเนี่ยได้เพียงพอนะครับสำหรับรถ Honda Civic คันนี้เนี่ยสบายๆเลย หลังจากทาเสร็จนะครับทิ้งไว้ 2-3 นาที ใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์เช็ดออกนะครับ ตัวชั้นแก้วก็จะขึ้นมาโดดเด่นแบบนี้เลย rockz 10H V3 นี่เขาพัฒนามาให้ใช้ง่ายจริงๆนะครับ แล้วก็เห็นผลประสิทธิภาพชัดเจนแบบนี้เลย หลังจากที่เคลือบแก้วเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ทิ้งไว้ให้น้ำยาเคลือบแก้วเซ็ตตัว 24 ชั่วโมง หลังจาก 24 ชั่วโมงแล้วเคลือบแก้วเซ็ตตัวเต็มที่ก็จะได้ชั้นแก้วกราฟีนครอบรถให้ความเงาแล้วก็ปกป้องได้ยาวนานหลายปีเลยนะครับแบบนี้เลยรถเราราคาหลักล้าน เคลือบแก้วต้องเลือกน้ำยาที่มั่นใจได้นะครับ rockz 10H มีใบรับรองจากสถาบันระดับโลกอย่าง SGS ด้วยนะครับ และตอนนี้นะครับทุกครั้งที่มีการซื้อน้ำยาหรือเข้ารับบริการนะครับ ก็จะได้รับบัตรการันตีการ์ดบัตรแข็งแบบนี้นะครับ ซึ่งจะมีระบุเลข serial number ของน้ำยา สามารถสแกนแล้วก็เช็คแท้ได้เลยนะครับ ว่ารถของท่านเนี่ยจะได้รับการเคลือบด้วยน้ำยาแท้ 100%
สำหรับท่านใดที่สนใจเข้ามาทดลองสินค้า ก็สามารถเข้ามาทดลองที่ร้าน Osaka 99 ได้เลยนะคะ หรือ add ไลน์เข้ามาปรึกษาได้ที่ LINE ID @osaka99 ได้เลยค่ะ